สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น EP ที่ 49 นะครับ EP ที่ 49 วันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้าชิ้นนี้ครับนี่ เป็นคล้ายๆกับสามล้อนะครับ ใช้เท้าเข็นนะครับ หน้ากล่องของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะชื่อว่า Tricycle TOT นะครับ หรือว่าเรียกว่า TOT นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ผลิตโดยบริษัท TPS นะครับ ตัวนี้ก็ จะมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ ใต้ ขา ของเจ้าผู้หญิงนะครับ สัญลักษณ์ TPS นะครับ บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท โตเกียวเพรติงโชไกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น งานเก่าของญี่ปุ่นนะครับ ชิ้นนี้ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ใน งานกล่องสภาพมิ้นนะครับ มันไม่ค่อยเจอนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่อะถ้าเจอทั่วไปอะจะเจอแต่ตัวเปล่าๆนะครับ ตัวมีกล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ชิ้นนี้เดี๋ยวมาดู dimension กันครับ ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ จากหน้ารถนะครับถึง ปลายเท้าข้างหลังแล้วกันนะครับ ประมาณ 4.2 4.3 นิ้วนะครับ ความยาวของเขานะครับ ส่วนความสูงก็จะราวๆ 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ กว้าง 4.2 นะครับ 4.3 นะครับ สูง 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็ ชิ้นงานก็จะเป็นสังกะสีทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ body แขนขาตัวรถสำล้อถีบ ก็เป็นสังกะสีนะครับ ก็ ส่วนหัวเนี่ยจะเป็น soft นะครับ บีบได้ครับ นิ่มๆ แล้วก็ หัวของเขาก็จะสามารถ หมุน ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่ไขลาน built-in อยู่ ด้านข้างของตัวเด็กผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ก็ ไขเวลาไขปุ๊บเขาก็จะ เหมือนไถครับ เอาขาไถ เดี๋ยวผมจะไขให้ดูนะครับ ของเล่นสังกะสีก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปไขเขา หลายๆรอบนะครับ เอาแค่พอประมาณก็พอ เนี่ยเขาก็จะไถ นี่ครับอย่างนี้ผมไถไม่แรงนะครับ เอาใหม่ไถไม่แรง ไม่ค่อยจะเดิน เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ด้านบนนะครับว่า วิธีการเล่นเป็นยังไง พอดีพื้นที่มันไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากไถเนี่ย มันก็จะไถแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับ มันก็เลยจะหนืดๆหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปการเล่นที่ผม ถ่ายไว้อีกอันนึงให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ลานดีเดี๋ยวไล่ลานแป๊บหนึ่งให้มันหมด ก็เจ้าตัวนี้นะครับ มันไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ตัวเปล่า ราคาก็ จะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ 90% เนี่ยสภาพจะไม่ดีนะครับ สภาพมิ้นเนี่ยหายากมากนะครับ สภาพไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็ น่าจะมีประมาณ 100 ถึง 120 เหรียญสหรัฐนะครับ อยากทราบว่าเท่าไหร่ก็เอา 40 ไปคูณดูนะครับ อันนี้ยังไม่รวม service charge หรือว่า tax นะครับ หรือว่าจะโดนภาษีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ามีกล่องเนี่ยก็จะราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ตัวนี้ถ้ามีกล่องสภาพดีๆเนี่ย กล่องมิ้นท์เนี่ยกล่องเขาจะประมาณนี้นะครับตัวนี้ ถือว่ากล่องมิ้นอยู่นะครับ มีผมติดสติกเกอร์แปะไปบ้างนะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะทะลุหลุดมันมีรูนะครับ อันนี้กล่องเขา ก็ถ้ามีกล่อง แท้ด้วยนี่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะเลย 200 เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็ หายากอยู่นะครับตัวนี้ของบริษัท TPS นะครับ เจ้า Tricycle TOT นะครับ ผมเรียก สั้นๆว่ามัน TOT นะครับ TOT ก็ วันนี้ก็ EP ที่ 49 ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามผมใน Facebook ส่วนตัวได้นะครับ หรือเพจของทางร้านนะครับ ที่ผมขายของอยู่นะครับ ชื่อ Tin and Toy นะครับใน Facebook ส่วนท่านใดไปเจอคลิปนี้ใน YouTube นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ